สวัสดีค่ะนักเรียนการวันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะให้นักเรียนจำไว้ว่าหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ อ่านักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูเหมือนเดิมนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสวัสดีค่ะวันนี้เราเรียนเรื่องการ วัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะอ่า ก็คือหนึ่งกิโลกรัมก็เท่ากับสิบขีดนะคะเนี่ยหนึ่งหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งกิโลกรัมก็เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะอ่านักเรียนดูสิ่งของข้าวสารนะคะอ่าหนึ่งช่องเล็กก็คือหนึ่งขีดหนึ่งขีดก็คือหนึ่งร้อยกรัมอันนี้สองขีดก็คือสองร้อยกรัมนี้สามขีดก็คือสามร้อยกรัมสิบขีดก็คือ หนึ่งพัน กรัมหรือเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะถ้าสี่ขีดก็คือสี่ร้อยกรัมห้าขีดก็ห้าร้อยกรัมหกขีดก็คือหกร้อยกรัมเจ็ดขีดก็คือเจ็ดร้อยกรัมนะคะแปดขีดก็แปดร้อยกรัมเก้าขีดก็คือเก้าร้อยกรัมอย่างนั้นสิบขีดก็คือ หนึ่งพัน กรัมอ่ะ ทีนี้นักเรียนก็อ่านตรงนี้นะคะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักสิบขีดน้ำหนักหนึ่งขีดเท่ากับน้ำหนักร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมอ่ะทีนี้ดูนะคะชมพู่ว่าชมพู่หนักเท่าไหร่ อ่ะนักเรียนก็นับเห็นไหมหนึ่งสองสาม อ่ะสามแล้วมันอยู่ระหว่างอ่ะมีครึ่งด้วยอยู่ระหว่างกึ่งกลางเพราะฉะนั้นก็ครึ่งหนึ่งก็คือห้าสิบเพราะฉะนั้นครึ่งขีดก็คือห้าสิบกรัมนะคะชมพู่ก็จะหนักสาม สามขีดครึ่งหรือสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เรามาอ่านน้ำหนักของสิ่งของเป็นกรัมนะคะเห็นไหมคะ ห้าขาวหนักอ่าหนึ่งช่องเล็กก็คือหนึ่งร้อยกรัม ต่อไปหอมแดงหนักอ่าดูที่คะสี่ช่องเล็กก็คือสี่ร้อยกรัม กระเทียมหนักเก้าช่องก็คือเก้าร้อยกรัมแป้งสาลีหนักแปดช่องก็คือแปดร้อยกรัม ต่อไปแป้งมันหนักหกช่องก็คือหกร้อยกรัมนะคะฮาดำหนักอ่าหกช่องเหมือนกันก็คือหกร้อยกรัมค่ะ อ่าอ่าน้ำหนักของสิ่งของเป็นกรัมนะคะอ่าดูต้นหอมใช่ไหมคะเจ็ดช่องก็คือเจ็ด ก็ต้นหอมหนักก็เจ็ดร้อยกรัมนะคะผักชีสามช่องก็คือสามร้อยกรัมผักกาดขาว อ่าเก้าช่องครึ่งก็คือเก้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะอ่า เดี๋ยวเห็นไหมคะการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆอาจบอกเป็นกรัมน้ำหนักหนึ่งขีดเท่ากับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมอ่าเดี๋ยวทำแบบฝึกหัด ในเล่มสีชมพูนะคะ การวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักอ่านักเรียนดูก่อนนะอันนี้หนักเท่าไหร่ อ่าหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมนักเรียนก็ต้องโยงมา หนึ่งพัน กรัม ต่อไปอันนี้หนักเท่าไหร่คะอ่าห้าขีดห้าขีดนักเรียนก็ต้องโยงมาห้าร้อยกรัม ต่อไปอ่านี้หนักมะเขือเทศเขาหนักสาม สามช่องเล็กก็คือสามขีดนักเรียนก็ต้องโยงไปสามร้อยกรัม อ่าต่อไป เห็ดหนักก็ เจ็ดเห็นไหมคะแล้วก็อยู่กึ่งกลางก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ดูนะคะอ่านน้ำหนักสิ่งของและเติมคำตอบอ่าดูมะเขือนะคะมะเขือหนักห้า ห้าช่องเล็กก็คือมะเขือหนักห้าร้อยกรัมนะคะ ต่อไปพริกหยวกหนักเห็นไหมคะนับมาห้าแล้วหกเจ็ดแปดและอยู่กึ่งกลางเพราะฉะนั้นพริกหยวกก็ต้องหนักแปดร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ต่อไปมะนาวนะคะสี่ช่องเล็กก็คือสี่ร้อยกรัม ถั่วฝักยาวแปดช่องก็คือแปดร้อยกรัม ต่อนะคะเขาบอกว่าเขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดผักกาดหอมหนักสี่ร้อยกรัมก็คือสี่ช่องนะคะเราก็นับมาเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่เราก็ใส่ลูกศร ใส่เข็มนะคะ ต่อไปถั่วงอกหนักสามร้อยห้าสิบกรัมอ่าแล้วก็เลยเลขสามมาครึ่งหนึ่ง ต่อไปถั่วเหลืองหนัก หนึ่งพัน กรัมก็คือหนึ่งกิโลกรัมก็ตรงเลขหนึ่งเลยนะคะถั่วเขียวหนักห้าร้อยกรัมก็คือห้าช่องนะคะอ่าวันนี้ครูให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีชมพูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสวัสดีค่ะ